สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกท่านที่เขารับชมเด้อ วันนี้มาพบมาพ้อกันอีกหนึ่งคลิปเนาะ นี่ข้างล่างนี่ก็สิเป็น ไม้มื้อนี้มา ใส่เบ็ดมื้อนี้มาพามายามเบ็ดมื้อนี้ ใส่เบ็ดไปเมื่อวานนี่ เหยื่อหอยเชอรี่พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเหยื่อหอยเชอรี่สิทำแต้มได้บ่ มาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่ง หลังแรกแหกมาน โอ้ เหยื่อยังอยู่ เหยื่อยังอยู่ นี่เหยื่อหอยเชอรี่พี่น้อง เอา เอา อิหยังล่ะนี่ ไปแล้วบ่จัก ไปแล้วบ่จัก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้ ปลายังน้อโอ้ โอ้โอ้ ปลาคอปลาคอ โอ้ ปลาคอแล้วพี่น้อง นี่ โป๊ดโธ่ ปลาคอครับ ปลาคอปลาคอ นี่ โอ้ย ใสงามงาม นี่ครับ โอ้หลังที่สอง ใสงามงามเลย โอ้คักคักเนี่ยแบบไหน เนี่ยหอยเชอรี่ครับ ไปตุนดังต่อไปกันครับ เอา นี่ เอาเอาเอา เอา เอาหลังนี้มีอาการอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้มีอาการอีกแล้ว มีอาการอีกแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นี่ นี่ อีกหนึ่งแต้มสวยๆอีกหนึ่งแต้มสวยๆ นี่ หลังที่สามเบิ่งหลังที่สี่ หลังที่สี่กันครับโอ้ยเอียงแล้วนี่ อิหยังล่ะหลังนี่ โอ้ คือมีเต่า โอ้ เต่ากินเบ็ดพี่น้อง โคตรเถอะ เต่ากินเบ็ดครับ เราก็สิปล่อยไปเนาะ เต่าเป็นสัตว์คุ้มครองเลยครับ ไป ปล่อยเลย ไปดูทั้งต่อไปครับ นี่ เป็นไรดังนี่ ดังนี่ เอ้า อุ้ย อุ้ย ดังนี่ก็เอาอีกแล้วพี่น้อง อู้เลี่ยนหลังเลยครับ หลังนี่ก็มีอาการ โอ้โอ้ โอ้ยใหญ่ ใหญ่ อู้อู้ อู้ อู้ อู้ใหญ่เลยครับ อู้อู้ อู้ อู้อู้ อู้ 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 ใหญ่เลยครับ อืม โอ้ โอ้ ปลาหยังเนาะ ปลาหยังเนาะ โอ้ปลาหยังเนาะ โอ้โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก โอ้ โอ้ยปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปอด ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ย เหยื่อหอยเชอรี่ครับเด็ดขาดครับ ไม้แบบนี้ครับเหยื่อหอยเชอรี่เด็ดขาด โอ้ โอ้หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ยังเหยื่ออยู่ หลังสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม้นี่ได้สามโตครับ ดุกหนึ่งคอสอง เรียกว่ากลุ่มอยู่ครับเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าครับ